ค่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้านาอาทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เบิกทรัพย์นาคีพาพ่อแม่พี่น้องมาตามปู่วัดป่านะคะ ซึ่งปู่เพิ่นก็ไปนั่งเอาเลขนำย่ามาแล้วนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ให้พ่อสมใจเป็นผู้ปล่อยเนาะค่ะ สิได้เข้าไปสอบถามพ่อนะคะ หลังจากที่ปู่เพิ่นไปนั่งเอาเลขมาเพิ่นได้ตัวใดนะคะ เพิ่นสิเน้นหนักมาตัวใดนะคะ งวดที่แล้วคลิปก่อนเพิ่นก็ปล่อยหนักมาทาง9559เนาะค่ะ ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วค่ะอย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีนำเนาะค่ะ สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปสอบถามพ่อสมใจนำกันนะคะว่า หลังจากปู่ไปขอมาเพิ่นสิย้ำตัวใดเนาะค่ะ เพิ่นว่าภูมิย่าให้นะคะ เข้าทุกงวดได้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอามาลุ้นกันปู่เพิ่นสิได้สร้างกำแพงวัดบ่งวดนี้เนาะค่ะ เข้าไปฟังพร้อมกันเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ทุกแนวทางมีความเสี่ยงค่ะ
พ่อครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อสมใจ
ครับผม
โอ้ย พ่อคือโทรบ่ติดค่ะ
โอ้ย
เป็นจังไดคือโทรบ่ติด
โอ้ย เดี๋ยวนี้นั่นเด้
ดังแล้ว
บ่ เดี๋ยวนี้รับโทรศัพท์ได้สองมื้อแล้ว
โทรศัพท์สิพัง
โอ้ย จะมันฮ้อนไปเนาะ
มันฮ้อนหลาย
มันคือบ้านเพิ่นบ่
ใช้โทรศัพท์
นี่
โอ้ย
บูเด้
รับหลายบ่ได้ โทรศัพท์สิฮ้าง
มันสิฮ้าง
มันสิฮ้าง
โทรศัพท์มันสิฮ้าง
เอาแค่ 100 เอาแค่ 100 กว่าคนพอ
มื้อละ มันได้มื้อละ 100 กว่าคนนะพ่อเนาะ
บ่เอาถึงปานนั้น นี่นะ เอาคนมาก
มันสิพัง มันสิพัง
มันสิพัง ก็เลย
โทรศัพท์เพิ่น
ก็เลยขอบอกเพิ่นว่า งดรับสาย
ครับ
สิรับตอนใดค่ะ
วันที่ 29 30
โอ้ จังค่อยโทรกัน
จังค่อยโทรมาใหม่ คุยกันใหม่
มันพังโลดโทรศัพท์เนี่ย
<laughs> มันสิพัง ก็จะมันหลายโพด มันก็เลยขอออนไว้ก่อน
ครับผม
ค่ะ
ขอปิดไว้ก่อน
โอ้ เฉพาะโทรบ่ติดได้สูง
โทรบ่ติดแล้วปิด
ขอ เป็นจังซี่แหมคุณพ่อทางทีมงานใจฮ้อน
ครับ ว่า
อันปู่เพิ่นไปนั่งเอาเลขแล้วอยู่กับปู่กับย่า
ครับผม
เป็นจังไดแน่ค่ะพ่อ เหตุการณ์
กะเพิ่นเข้าความฝัน เพิ่นบอกในของปู่ย่าให้มาเฮ็ดตัวนี้กะ ว่านั่นกะพาเพิ่นย้ายไปพุ้น ไปเฮ็ดตัวพุ้น
คือเฮ็ดอะไรพ่อ
เฮ็ดสองหม่อง
เฮ็ดไอ้ บ่ เฮ็ดอันนี้เฮ็ดฮั้ว อันนั้นเฮ็ด เพิ่นสิสร้างอันคืออัน
หลังคา
โซ่โลดคือใส่มุงหลังคา มันเป็นเสาศาลาขึ้นจังซี่นะ แต่เพิ่นเฮ็ดแท่นไว้แล้วจังซี่แล้ว เฮ็ดไว้แล้ว แต่หลังคานี่บ่ทันได้เฮ็ด มีแต่เสาศาลาอยู่ซื่อ บาดนี้ปู่ย่าก็เลยบอกว่า เข้าความฝันเพิ่นเพิ่นมาบอกช่วงเข้าความฝันเพิ่นว่า
ครับ
อยากให้เฮ็ดตัวนั้นนำ ถ้าว่าเฮ็ดตัวนี้ จังค่อยปู่จังค่อยสิย้ายไปหาปู่หาย่าทางนั้น
ครับ
ให้เฮ็ดฮั้วนี่ตัวนี้ก่อน
เฮ็ดฮั้วซะก่อน
ครับผม
ครับ โอ้
เฮ็ดฮั้วซะก่อน เฮ็ดฮั้วนี่ซะก่อน ละบาดนี้เฮ็ดฮั้วกันแล้ว เฮาก็แล้ว หรือว่าจั่งใดจั่งหนึ่งก็ เพิ่นว่าสิพาย้ายไปขึ้นพุ้น
ครับ
ไปถ่ายหยังพุ้น ของนำปู่แดงพุ้น เพราะว่าปู่ย่าบอกให้สร้างตัวนั้นนำ
ครับ
อันนะ
สร้างควบคู่กันไป
เออ คันมันนั่นเด้ คันมันคือจังหวะเด้
ครับ
แต่ว่าปู่เพิ่นไปย้ำแล้วบ่ค่ะ
ย้ำแล้ว
เพิ่นไปนั่งแล้ว
นั่งแล้ว
โอ้
69 69
ฮะ
69
รอบแรกเฮามีบ่ 69 รอบแรก
บ่มี
รอบแรกเฮาปล่อยตัวใด
96 95 27
195 927
เออ
96 ก็มีอยู่นี่เด้
ใช่ล่ะ
มี 95 27 96
96
นั่นล่ะ มา เพิ่นว่ามันเลขตัวเก่า โอ้ เดี๋ยวนี้วนเวียนอยู่นี่แหละ
เพิ่นย้ำมา 96
เออ เพิ่นย้ำ 69 69
โอ้ 69
แล้วก็
9 99
เออ แล้วก็ 295
295
เออ
69 แล้วก็ 295
เออ อันที่ว่า 195 นี่ก็คือเพิ่นไปนั่งไปนั่นพุ้น นอนอยู่พุ้นสองคืนแล้วก็เพิ่นมานี่ล่ะ ตัวหน้าหนึ่งที่เป็นสองบาดนี่
ครับ
295 แต่ว่า 95 มันเป็นหลักอยู่แล้ว บ่เพี้ยน
บ่เปลี่ยน
บ่เพี้ยน แล้วกับ 27 บ่เพี้ยน บาดนี้เพิ่นมาเพี้ยนว่าไปนอนพุ้น ปู่ย่าอยากให้สร้างตัวนั้นมาให้ 69 กับ 295 นั่นล่ะ เมื่อก่อนมันเป็นหนึ่งบ่ล่ะ
195 ครับ
เออ 195 บัดนี้เป็นสอง
จากหนึ่งเป็นสอง
ครับผม แต่ว่าบ่ต้องเอาออกเลยหนึ่งก็ได้ อันนี้
เอาไว้คือเก่าก็ดี
เออ ไว้คือเก่า แต่ซุมนี้เป็นกัน
ครับ
ไอ้ 295 เป็นกัน
ครับ
เพิ่นก็ว่ามันเป็นกัน แล้วก็ 669 นี่เป็นกัน
ครับ
กันตัวแรกไว้
ครับ
มีแค่นั้น แค่นั้นเอง
เอาง่ายๆว่า 195 เป็นตัวหลัก
ครับ
295 เป็นตัวกัน
ตัวกัน
69 เป็นตัวกัน
69 เป็นตัวกัน
เอาง่ายๆไปพี่น้อง 2 เอ้ย 195 สามตัวของเพิ่นครับพี่น้อง
มื้อนี้คือมื้อเน้นเนาะพ่อ
ครับ
ย้ำเน้นนะคะ คือวันที่ 29 บ่พ่อ
29 29 เดี๋ยวจะเปิดสาย
จังค่อยคุยกันหลังไมค์
ใจคุยกันหลังไมค์
สิเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนหลังไมค์ ช่วงนี้โทรศัพท์สิพังบ่พ่อ
เฮ้ย อย่าว่าหมดรับทุกวัน มันพิลึกแล้ว พิลึกแล้ว
บัดนี้
ยอมรับว่าพิลึกอยู่
ฝันดีบ่ เอาเลข
ฝันดีเด้ คนทางนอก คนทางนอกก็ฝันเห็นพ่อดี
โอ้
เออ พาพ่อไปเก็บเห็ดเก็บนั่นน่ะ ได้หลายจังซั่นจังซี่ ผู้ใดก็ฝันเกี่ยวพ่อ ปู่ว่าแม่นละ
แม่นแล้ว
เออ บาดนี้มื้อเช้ามากะ ไอ้ผู้ส่งเพิ่นไป ไอ้ ไปได้บิณฑบาต
ครับผม
มาเว้าวาบวาบแล้วบัดนี้ฝันว่าได้ไป พาไปเอาเนื้อเขาฆ่างัว
อืม
ว่ามันสิบ่ได้ว่าซั่น ก็เลยแกก็เลยว่า ว้ายให้นำเนื้อเป็นหยังว่าซั่นเขาก็เลยแบ่งให้500
อืม
แต่หานี่ยัง
อืม
คือเก่าหาอยู่ในซุมนี่
พ่อฝันน่ะ
บ่ ผู้พาเพิ่นไปบิณฑบาต
โอ
ฝัน
้เพิ่นฝันเกี่ยว
ฝันเกี่ยว งวดก่อนนี่ซุ่มที่บ้านกับฝันเกี่ยวว่า เพิ่นได้พาพ่อนี่ไปหาเก็บเห็ดอยู่ตอนนี้ละ
ค่ะ
เห็ดหลาย
เลขออกอีหลีเลขนำพ่อนี่ล่ะ
ได้หลาย นั่นล่ะปู่ได้ว่าแม่นล่ะว่าซั่น
อืม
บ่ไปไสดอกซั่น
ปู่เพิ่นไปนั่งสมาธิเอาบ่ค่ะ69นี่ เพิ่นไปนั่งเอาแบบใด
เพิ่นไป ของเพิ่นแต่กี้กับเพิ่นอยู่พุ่นล่ะอยู่นำปู่นำย่าพุ่นล่ะ
อืม
สาย
เพิ่น
เดียวกัน
ยามเพิ่นเอาเลขเพิ่นบ่ให้เราเห็น
โง่ยบ่เลยเพิ่นออกปาก
อ๋อเพิ่นไปเอาเองเพิ่น
เอาเองเพิ่นบอกออกปากเอง คันน้ำย่าเขาสิเพิ่นสิย่างฮ้วนเพิ่นสิอยากบอกแล้วดอก พ่อเนี่ย
อืม ค่ะ
ย่างพูดย่างพี่
อืม
งวดนี้เพิ่นย่างฮ้วนไปพ่อ
แล้วแต่มื้อวานจะหับมา
บ่ ตัวใดของมัน
เอาก็ย่อง69เลยว่า
โอ้เพิ่น
กับ
69 95
295นั่นล่ะ
อืม
แต่ ถ้ามันเป็นหนึ่งวันที่แรก
ครับหนึ่งครับ
บาดนี้ได้บาดนี้เพิ่นไปพุ่นเลยก็เลยเป็นสอง
ค่ะ พ่อจับไว้ จับยกไว้ทางนี้ก็ได้
เนี่ยมันมาจังซี่แหละ
อืม
ก็คือเขียนทั้งรอบแรกทั้งรอบวันนี้ให้เลยครับพ่อ
เอา
รอบแรกเขียน195กับ 927แต่ว่าอันมาเปลี่ยนเป็น295
นี่ล่ะ ใช่ 295
แต่ว่าตัวเน้นก็เปลี่ยนคือกัน
ตัวกัน บ่
69
69นี่ก็เน้น
รอบแรกเขาให้96
ว่าดิอันนี้
กับ 95
กัน ว่าง่ายๆกัน
95เด้พ่อ95
95อยู่เก่า
อยู่คือเก่า
95คือหลักเลยตัวหลัก
คือหลักเลย
โอ
อืม้
ตัวหลักเลย 95
ตัวหลักเลยที่ว่าได้มา295นี่
ค่ะ
กันตัวหน้า
ค่ะ
และไอ้มา69นี่คือกัน
ตัวกันตัวนั้น
ตัวกัน
อืม
สองตัวนี่มาตะบุญ
แต่ว่าตัวเน้น95
95 27
นี่ 95กับ 27คือ
เดี๋ยวขอเขียนตัวเน้นนะคะ
เน้น
95 27
แต่ว่าพ่อมักตัวใดคิดว่า
โอ้ยเขาก็มักตัวแรกคนแล้ว
ส่วนตัว ตัวใดก็ค่ะพ่อ
195
ตัว95คนแล้วกับ27คนแล้ว
95กับ27พ่อมัก
เพราะว่ามันบ่เชื่อนไหม
อืม
อืม
มันมีแต่เพิ่มมาแค่6กับ2แค่นั้นเอง
อื
ครับ
ม
เพิ่นว่า เพิ่นเว้าย้ำแต่ดิว่าเอ้าปู่
ย้ำตัวใดค่ะ
บ่บอกกับปู่ว่า คือเก่าล่ะ ตัวเก่าล่ะอยู่สิแหม
อืม
คันเฮาเขาให้ถามเพิ่นแน่
อืม
คันเฮาสิไปซื้ออัน ไอ้ที่ว่านั่นนี่ หยังก็ตัวเก่านะ นั่น
โอ้ ย้ำตัวเก่า
อยู่ตลอด
ครับ
เพิ่น คันยามสิเว้าเอาโลดดอก คันยามเว้าเอาเลยจ้อย คันมาในนามของเพิ่นล่ะ คันเพิ่นมาเข้าสิงน่ะ เข้านั่นล่ะ สิงน่ะ เพิ่นสิเป็นหุ่นๆ หัวอยากบอกแต่เฮาดอก เฮาเห็นซั่นก็ย่างไปโลดเพิ่น
ครับ
ย่างไปเอาเลย ฮู้เลย
ย่างไปหาเพิ่นเลย อันนั่นล่ะ ออกปากเพ่งๆ ล่ะ
คือความตั้งใจพ่ออยากสร้างกำแพง
อยากสร้างกำแพงนะ
ก็เลยมาบอกทาง
ยังว่าคันถือ
ทีมงานทางช่อง
คันงวดนี่
อยากให้เอฟซีถืกนำ
คันเขางวดนี่แสดงว่าหมดเฮานี่
บุญสัมพันธ์กัน
ยังสิไปไงบ่
แล้วค่ะ
พ่อรับโทรศัพท์เด้อ
เดี๋ยวผมเจ้าสิเปิดวันสิบอกเพิ่นแล้ว วันที่ 29 30 เจ้าก็สิเปิดเด้อ บอกโกงๆ แล้วมันเปิดบ่ได้ บ่อยากรับ คันเปิดปั๊บนี่ตึงเลยเดี๋ยว
โทรศัพท์สิฮ้างก่อน
โทรศัพท์สิฮ้างก่อนมื้อรับ เพราะว่า
แล้วปุ่มกดก็หาย
โอ้ย เดี๋ยวให้ได้ก็ได้ สิเอากันเจ้าๆ เลยล่ะ โทรศัพท์
โอ้ย ค่ะ
สิเอาแบบเห็นหน้าเลยบัดนี้ เข้ามา บ่เป็นก็สิเฮียน
ค่ะ เฮียนเอา ช่วงนี้ติดต่อแอดมินไปก่อน
ช่วงนี้ค่อยๆ หย่อนไปก่อน <laughs> เขามาโพดมาโพย
ค่ะ
เขามาโพดมาโพ
ค่ะ เอา ขอบคุณคุณพ่อได้หลาย
ครับผม ครับผม เด้อ ให้โชคหมานเด้อ ครับ สวัสดีครับ
พ่อกับอันอวยพรให้เอฟซีนะคะ
เอาเลยครับ ให้โชคๆ หมานๆ ให้ร่ำๆ รวยๆ ให้ถืกเลขมาซอยกันเด้อ ซอยสร้างซอยแปลงกันเด้อ
สาธุค่ะ
คันงวดนี้เฮาก็ดังแล้วหมดเนาะ
ค่ะ ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ เพิ่นก็เน้นมาแล้วนะคะ มีสามคู่ที่เพิ่นเน้นนะคะ 69 นะคะ 95 กับ 27 เลขสามตัวก็อย่าถิ่มอย่าปาเด้อค่ะ ตัดเลนเอาสองตัว เพิ่นว่า 295 195 927 ค่ะ อายุเพิ่น 74 นะคะ ค่ะ 69 ค่ะ คือเพิ่นมาย้ำ ที่แรกเพิ่นปล่อยมา 96 นะคะ ในวงกลมไว้คือเพิ่นเน้นเพิ่นชอบนะคะ คุณพ่อ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านก็พิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะ ชอบก็ตาม บ่มักก็ผ่านค่ะ มาลุ้นว่าพ่อสมใจเพิ่นสิสร้างกำแพงวัดสำเร็จบ่งวดนี้เนาะค่ะ จังใดก็ให้โชคๆ หมานๆ เด้อคุณพ่อ แล้วก็สายบุญสายเอฟซีก็ให้ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ เอาใจซอยคุณพ่อสมใจเด้อค่ะ เอาใจซอยปู่ในการสร้างกำแพงวัดในครั้งนี้ค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกๆ ท่านค่ะ เบิกทรัพย์นาคีก็ขอลงคลิปไปก่อน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ร่ำๆ รวยๆ ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกแนวทางมีความเสี่ยงค่ะ